Morning รักกันรักกันหน่อยค่ะรักกันหน่อยค่ะ วันนี้มาดูวีรกรรมของเด็กแสบทั้งสามน่าจะทำอะไรกันวะ อ้าวอ้าวพี่ๆแกล้งหนูแล้วอ้าว พี่ๆแกล้งหนูแล้วค่ะ ช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วย Help me please ช่วยใบบัวหน่อยใบบัวไปไหนไม่ได้แล้วนุ่นอ่ะเอาพี่ชาจะขี่หลังแล้วเว้ย เด็ก21 วันเอาขี่หลังได้ไหม
Morning รักกันรักกันหน่อยค่ะรักกันหน่อยค่ะ
ขี่หลังได้ไหมอ่ะวันนี้มาดูวีรกรรมของเด็กแสบทั้งสามน่าจะทำอะไรกันวะ
แล้วว่าน้องพาแลนเดอร์ไปนู่นไปนี่เด้อ
อ้าว อ้าวพี่ๆแกล้งหนูแล้วอ้าว
ไปไหนเอ่ยไปไหนเอ่ย
พี่ๆแกล้งหนูแล้วค่ะ ช่วยหนูด้วย ช่วยหนูด้วย
ไหนไหนไหน สวัสดีค่ะ
Help me please
สวัสดีค่ะ เอาสวัสดีสวยหน่อยสวัสดีค่ะ
ช่วยใบบัวหน่อยใบบัวไปไหนไม่ได้แล้วนุ่น
เอาสวัสดีสวยหน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะเอาพี่ชาจะขี่หลังแล้วเว้ย
สวัสดีค่ะ
เด็ก 21วันเอาขี่หลังได้ไหมอ่ะ
บอกว่าเขาน้องมาสื่อ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ขี่หลังได้ไหมอ่ะ
มาเร็วมาเร็ววิ่งตาม
ระวังเปิดกระเป๋าเขาน้องพาแลนเดอร์ไปนู่นไปนี่เด้อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปไหนเอ่ยไปไหนเอ
เหรอ่
ย
โอ้
น้องจะเปิดกระเป๋าเขา
โอ้ไปดีกว่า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 
ไหนไหนไหน
น้องจะเปิดกระเป๋าเขาเมื่อ
สวัสดีค่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่
วาน
สวัสดีค่ะ
เอาไม่เอา
เขาก็แค่เอากล้วยมา
เอาสวัสดีสวยหน่อยสวัสดีค่ะ
กล้วยธรรมดา
สวัสดีสวยหน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องขยับมานี่น้องชามานี่
สวัสดีค่ะ
บัวไม่แกล้งพี่นะรักกันรักกันรักกัน
ตอนเมื่อวานเขาน้องมาสื่อ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
รักกันรักกันรักกันนะรักกันน
มาเร็วมาเร็ววิ่งตาม
น้องสิเปิดกระเป๋า
ะสามสาวรักกันน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เขาเงินเนาะ
ะ
มาเร็ว
รักกันค่ะรัก
เขาเงิน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
กันค่ะโอ
เอ้อรักแม่ด้วยรักแม่กระเป๋า
เหรอ โอ้ โอ้ไปดีกว่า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 โอ้
มารักกันก่อนรักกันก่อนเลยรักกันหน่อยเร็วไม่เอาไม่ชนไม่น่ารัก
น้องจะเปิดกระเป๋าเขาเมื่อวาน
ไม่เอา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 
ไม่น่ารักค่ะไม่น่ารักค่ะ
เขาก็แค่เอากล้วยมา
ไม่น่ารักเลยทำเงี้ยไม่น่ารักเลยเด้อ
กล้วยธรรมดา โอ๊ย
น้องขยับมานี่น้องชามานี่
โดนน้องแกล้งอ่ะน้องใบบัวแกล้งแม่น่ะฮะ
บัวไม่แกล้งพี่นะรักกันรักกันรักกัน
ไหนไหนทำอะไรอ่ะ ทำอะไรหวะทำอะไรหวะ
รักกันรักกันรักกันนะรักกันนะสามสาวรักกันนะ
น้อง นี่มาเล่นนี่
รักกันค่ะรักกันค่ะโอ้
รักแม่ด้วยรักแม่ด้วย
มารักกันก่อนรักกันก่อนเลยรักกันหน่อยเดียว
ไม่เล่นอย่างนั้น
ไม่เอาไม่ชนไม่น่ารัก
โอเคเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ
ไม่น่ารักค่ะไม่น่ารักค่ะ ไม่น่ารักเลยทำเงี้ยไม่น่ารักเลยเด้อ โดนน้องแกล้งอ่ะน้องใบบัวแกล้งแม่น่ะฮะไหนไหนทำอะไรอ่ะ
จึง
ทำอะไรหวะทำอะไรหวะ
ไปน้องเลย นี่มาเล่นนี่ ต้มหนู น้องเล่นนก
ไม่เล่นอย่างนั้น <laughs> โอเคเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ
อยากเสีย